วันนี้ผมจะมาแข่งโกคาร์ทมหาปลัยกับทีมงาน มาดูกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งโกคาร์ท
เลยเลยเลย
ไอ้น้อง
โอ้ไอ้มาร์ค เออเอาเอารถคันอื่นดิมันแรงๆหน่อยป่ะเวโต้โมเดิร์นนะ โอเค ไม่มีทีมเน้นแมท
เฮ้ยมันยิงกันอีกแล้วไปแล้วแม็กซ์ไปแล้วแม็กซ์ โอ้ยความความโดนเหยียบโดนเหยียบ มามึงโดนกูแน่ ว้าว ว้าว อ๋อ มันเป็นด่านเตะบอลเฉยแต่โหมดเดิม
ยังไงยังไง
ไอ้เกมไอ้เกม
ไอ้มาร์ค
ไอ้เกม อุ้ยเกมเกมไม่เดี๋ยวอ่ะ รู้จักเปล่าแม็กแม็กอะไอ้น้อง
เอาเอาล่วงล่วงล่วงเอา
ไอ้น้องแม็กแม็กอะรู้จักเปล่า ใครยิงใครยิงใครยิงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าว ก็เหยียบครับโอ้ ก็เหยียบครับ
มาดิ
รถยักษ์โอ้ยรถยักษ์รถยักษ์โอ้โหยักษ์รถยักษ์โอ้โห
โอ้โห
มาดิ
อะไร ไอ้ กูว่าเรียกกูทำไมวะไอ้เอาติดโกมีคนเข้าโก
เข้าโกแล้ว
เข้าโกยัดเข้ามาจังหวะนี้ยัด
เอาระเบิดไปกิน
ว้าว
เอา โอ้ไอ้มาร์ค เอาดิไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
ได้นะคุณพี่ มาดิ
เฮ้ยอย่าไล่อย่าไล่เอ้ย
รถยักษ์เหรอจะยิงให้คว่ำเลย
เอ้ยเอ้ย
เอาพี่บี้ก่อนแล้วกัน
อย่า โอ้
อ้าวโอ้ยยิงจรวดใส่ ว้าย รถดิฟรถดิฟโอ้โห ว้าวทำไมมันคันใหญ่หมดเลยวะ ว้ายว้ายไม่โดนไม่โดนไม่โดน อุ้ย อุ้ย
เฉียดมาแค่เพียงอยากชม
โอ้ยใครยิงเจ๊เก็บ
ขอร้องอ่ะ ขอร้องกัน
อุ้ยกูตายเลยอะรถยักษ์กูแตกเลยอะ
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้ อะไรวะรถยักษ์รถยักษ์สามคันอ่ะโดนไอ้เก็บ
เรียบร้อย
ใครใครตัวเล็กมึงโดนกูบอก
ไอตัวเล็กก่อนโดนแน่นอน
ใครเนี่ยใครเนี่ยไอ้คนนอก ว้าว
เลยเลยเลย เลยเลย
ยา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 
อย่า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  โอ๊ย อะไรอ่ะกูสั่งของข้างหน้า
ไล่กูไล่กูไล่ ไล่ ใครวะเหี้ย
เลยเลยเลย
เหลืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยชอบตรงเลย
ห้าหมดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงโดนอะไรอ่ะโดนตรงนี้ เฮ้ย สวยแล้วกูนั่นไงว่าแล้ว อุ้ยมีรถยักษ์
ลุมลุมยิงลุมยิง
รถยักษ์มีรถยักษ์จุ๊บจุ๊บอุ้ย
ยักษ์เหรอระเบิดยักษ์ให้ดูระเบิดยักษ์ให้ดู
ยักษ์เหรอ
ระเบิดยักษ์ให้ดู อ้าว
โอ้ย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 
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
โอ้โห ยิงดิไม่ยิงอ่ะ อุ้ยว้า
นี่ไง
เฮ้ยทำได้ไงวะ
ไง
ยิงหัวยิงหัวไม่ได้ไม่รถเลย ยิงตั้งนาน ยิงตั้งนาน เหยียบไม่ได้
รถใหญ่ครับควบคุมยากครับผม
โอ้ยเอา เหยียบเองเลยว่ะ
ว่าไงคุณ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ที่สาม อะไรที่หนึ่ง
โอ้ หมื่นสอง
บ้าหรือเปล่าจริงเหรอ
เจ๊ให้ mini heart